สวัสดีค่ะ เรามาดูหนังสือสะสมกันบ้างเนาะ วันนี้จะไม่มารีวิวนิทานละ เราจะเอาหนังสือสะสมของเรามาแลกเปลี่ยนให้ดูนะคะ พอดีชอบสะสมหนังสือที่เกี่ยวกับตุ๊กตากระดาษ หรือว่าหนังสือวินเทจเก่าๆนะคะ อย่างชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เอ่อเป็นตุ๊กตากระดาษที่เป็นตัวของ Shirley Temple นะคะ ก็เสียดายที่ไม่ได้ซื้อมาหลายๆชุดเนาะ ตอนนั้นพอดีไปเจอที่ร้านขายของเก่าในนิวยอร์กนะคะ เขาก็เป็นร้านแบบของชำเล็กๆ แล้วก็ขายแบบเอาหนังสือโละๆมาขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปได้ชุดนี้มานะคะ ในราคาที่ไม่แพงเนาะ สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะคะ อันนี้เป็น เอ่อ เรามาดูกันก่อน เอ่อ อันนี้ก็คือว่าเขาผลิตในอเมริกานะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ อันนี้เป็น รุ่นที่ผลิตนานแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นแรกเลยที่ทำออกมาก็คือ เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ สามสิบหก เป็นรุ่นแรก อันนี้จะเป็นรุ่นต่อมาที่ทำพิมพ์ขึ้นมาตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ ก็จะเป็นรูป เอ่อ จะเป็นตัวตุ๊กตานะคะ ก็คือเราจะต้องตัด Shirley Temple ออกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพลทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เพลทที่สองก็คือส่วนของขาค่ะ ซึ่งเป็นตู้ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะ ว่าอันนี้คือหนังสือเล่มนี้มันใหญ่อยู่แล้วนะคะ นี่เลยให้ดูเลย สูงประ เอ่อ อันนี้ขนาดของหนังสือประมาณ สิบสอง นิ้วเลยนะคะ หรือหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตัวของ Shirley Temple นี่ก็สูงมากนะคะ อันนี้ก็คือถ้าตัดออกมาก็คือจะสูงจริงๆ แล้วก็อุ้มตุ๊กตาด้วยอ่ะ เอ็นดู น่ารัก ดูชุดสิคะ ชุดแบบ วินเทจมากเลยอ่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีทั้งชุดตัวใหญ่แล้วก็ชุดตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็คือจะเป็นสำหรับน้องเชอรี่ตรงนี้นะคะ ตัวที่เล็กๆนี่นะคะ ก็จะมีชุดเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะ มีดอกไม้ มีแฟชั่นที่เป็นแบบสมัยเก่าเลยนะคะ นี่อ่านหนังสืออะไรคะ Peter Rabbit ค่ะ สมัยนั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่น่ารักเหมือนสมัยนี้เลย แล้วก็นี่นี่ค่ะ เอ่อ เอ๊ะ จริงๆแล้วคือชุดเนี่ยนะ มันไม่ใช่ชุดของน้องเชอรี่คนนี้ แต่เป็นชุดของน้องเชอรี่คนนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องตัดเขาแล้วก็เจาะตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเสียบตัวตุ๊กตาลงไปค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็คือก็คือว่ามันจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ตุ๊กตาสมัยก่อนก็คือเขาจะให้เราตัดแล้วก็แปะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะมีชุดทั้งหน้าแล้วก็หลังด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอะ แบบสวมชุดเหมือนชุดของพวกเราเลย คือตั้งใจทำมากๆเลยอะค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครที่ทำแบบนี้แล้วเนาะ โอ้ อย่างตุ๊กตานี่ก็คือแบบเห็นไหมคะ พับหน้าหลังเลยนะคะ แล้วก็ชุด ทุกอันเลย ทุก ทุกตัวตุ๊กตาทุกตัวจะเป็นแบบหน้าหลังหมดเลย หรือแม้แต่ร่มก็เป็นแบบ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ แบบน่ารักมากอะ อันนี้แบบ ห้ามหายห้ามหาย ชอบมากเลย อ่า เล่มถัดมานะคะ ก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดแบบอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น มีฐานมาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นชุดนะคะ ชุดก็อันนี้จะเป็นกระดาษที่บางลงนะคะ แล้วก็มีรูปด้วย อันนี้ก็คือตอนที่เธอเล่นเล่นหนังอะค่ะ เล่นละครนะคะ ก็จะเป็นชุดที่เธอใส่ในละครนะคะ นี่แต่ละชุดเลยที่อยู่ในละครทั้งหมดก็จะถูกนำออกมาเป็นชุดของ ตุ๊กตานะคะ ให้เราได้รำลึกถึง โอ้ยดูอันนี้สิ น่ารักมากเลย นี่นะคะ ให้ดูทุกหน้าเลยเนาะ น่ารักมาก นี่ดูชุดจีน น่ารัก ไม่มีคำใดจะบอกได้ไปมากกว่าคำว่าน่าน่ารักนะคะ โอเค เล่มสุดท้ายนะคะ อันนี้นี่คือแบบว่าได้มาในราคา น่าจะห้าสิบเซนต์นะ ถูกมาก เขาบอกว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันที่มาจาก Children's Museum นะคะ ในบอสตันนะคะ เรามาดูกัน อ๋อ อันนี้ก็คือ ชุดที่ เป็นชุดที่อาจจะ เป็นรูปที่สะสมอยู่ใน museum นะคะ ที่บอสตัน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นชุดตุ๊กตาให้เราดู น่ารักเนาะ ดูสิ ดูสิ รถลาก รถลากสมัยก่อนดู นี่รถลากสมัยก่อน อันนี้เป็นสกีนะคะ ชุดสกีนะคะ ตุ๊กตาหมี แล้วอันนี้ก็คือเป็นรถเข็นเด็กสมัยโบราณนะคะ เชอรี่เนี่ยเขาจะมีน้องเป็ดตัวนี้นะคะ เป็ดหล่อตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลย ดูชุดเธอสิ ดูแบบ เป็นเด็กผู้ดียังไงไม่รู้ <laughs> น่ารักมาก ดูชุดรบสำหรับใส่อาบน้ำ นี่นะคะ ถึงแม้ว่าจะทำออกมานานมากแล้ว แต่ว่าถ้าเราเก็บดีๆเนี่ยหนังสือก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเนาะก็แบบว่ามีมีกลิ่นไหมมีมีกลิ่นบ้างนะคะสำหรับหนังสือเก่านะคะ ก็จะมีกลิ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวชุดถัดไปเรามาดูเล่มนี้กันนะคะ เป็น Paper Doll เหมือนกันนะคะ แล้วก็เล่มนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือพยายามตัดใจไม่ไม่ซื้อเยอะเนาะก็คือซื้อเท่าที่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบอะไรวินเทจอะไรเงี้ยก็เลยจะซื้อพวกของพวกนี้เก็บเอาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ